สวัสดีครับใครที่ขายของใน TikTok อยู่นะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ขายของ TikTok อยู่เป็นประจำมีแอป Seller TikTok อยู่แล้วนะครับวันนี้ TikTok ออกฟังก์ชันใหม่นะครับในเมนูโปรโมชั่นนะครับในการสร้างคูปองส่วนลดนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาสร้างคูปองส่วนลดในแอป Seller TikTok กันได้แล้วนะครับไปดูกันเลยครับว่ามีขั้นตอนการสร้างคูปองยังไงนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Seller TikTok ของเพื่อนๆเลยนะครับหรือว่าร้านค้าของเพื่อนๆครับที่เชื่อมต่อกับแอป Seller TikTok นะครับหลังจากเข้ามาแล้วเลือกเมนู หน้าแรกนะครับมุมล่างซ้ายของจอครับแล้วก็ดูที่ตรงกลางหน้าจอนะครับจะมีเมนูที่ชื่อว่าโปรโมชั่นนะครับให้เพื่อนๆเลือกเมนูโปรโมชั่นได้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้ามาสร้างคูปองส่วนลดนะครับเลือกโปรโมชั่นครับกดเข้ามาแล้วก็จะมีเมนูเพิ่มมาใหม่นะครับเมนูคูปองส่วนลดนะครับเพื่อนๆกดเข้ามาที่ เมนูคูปองส่วนลดหลังจากกดเข้ามาแล้วก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับเพื่อนๆก็กดสร้างคูปองส่วนลดด้านล่างนะครับ ข้างบนก็จะเป็นชื่อของคูปองส่วนลดนะครับ เพื่อนๆสามารถตั้งชื่อคูปองส่วนลดได้เลยนะครับผมจะตั้งว่าซื้อ500 บาท ลด 20 บาท ถัดมา บรรทัดต่อไปนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาเริ่มต้นนะครับวันนี้วันที่1พฤศจิกายนนะครับ1เดือน11 2022นะครับ เวลาเริ่มต้นผมจะเริ่มวันที่1เดือน11 22นะครับ ตามที่ระบบตั้งไว้นะครับสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่ ผมจะสิ้นสุดวันที่31เดือน12 2022นะครับระยะเวลา2เดือนนะครับ เดือน11กับเดือน12ครับอายุ ในการใช้งานคูปองนะครับเพื่อนๆสามารถตั้งได้เลยนะครับ1 2 3นะครับนี่เป็นระยะเวลาการใช้งานของคูปองนะผมจะตั้ง3วันนะครับนี่จะเป็นยอดเงินที่เราจะลดให้ลูกค้านะครับ ผมลด20บาทนะครับ ซื้อ500ลด20นะครับตรงนี้จะเป็นยอดเงินส่วนลดนะครับลดให้ลูกค้าลด20บาท ยอดใช้จ่ายขั้นต่ำ500นะครับ ซื้อ500ลด20ปริมาณคูปองที่สามารถ ใช้ได้นะครับ ปริมาณคูปองที่เพื่อนๆต้องการสร้างนี่แหละครับผมจะใส่ที่100นะครับขีดจำกัดในการรับต่อผู้ซื้อ1รายผู้ซื้อ1รายสามารถมีได้กี่คูปองนะครับตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งเป็น1นะครับหลังจากตั้งทุกอย่างเสร็จแล้วกดบันทึกที่ด้านล่างเลยนะครับ กดตกลงและบันทึกครับ เราก็จะได้คูปองส่วนลดขึ้นมา1ใบให้กับลูกค้านะครับเมื่อลูกค้าซื้อ สินค้า500บาทนะครับจะได้รับส่วนลด20บาทกับทางร้านเรานะครับตอนนี้คูปองกำลังจะถูกสร้างขึ้นนะครับเพื่อนๆสามารถกดปิดใช้งานได้นะครับที่มุมขวานะเห็นไหมครับปุ่มม่วงๆครับได้นะครับหลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการสร้างคูปองส่วนลดนะครับกับ TikTok Shop